โหสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับนี่นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นห้างของใครแต่ว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะคล้ายเสียงปืนเลยนะเสียงมาจากตรงนี้นะพี่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยครับ ผมวัดครับ ก็วันนี้ผมจะมานอนในห้างนะครับ ซึ่งอยู่กลางน้ำเลยนะ อยากจะบอกพี่ เอฟ ซี ว่าผมเนี่ยมาเจอ ห้างที่ผมว่าเนี่ย ผมมาเจอเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมหาเห็ดนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นห้างของใครนะครับ อยู่กลางน้ำเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ก็ผมมาถึงแล้วครับตอนนี้ นี่นะ อยู่ด้านบนนี้นะครับ โอเคพี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็คืนนี้ผมจะลองมานอนในห้างตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูอีกครั้งนึงนะ ก็ครั้งที่แล้วตอนที่ผมมาหาเห็ดเนี่ย ผมลองเหยียบด้านบนนะ แต่ว่าก็ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทดสอบอีกรอบนึงว่าจะนอนได้หรือเปล่านะครับ ถ้านอนได้คืนนี้ผมจะนอนในห้างนี้นะครับ โอเค ไปครับ พี่ เอฟ ซี ครับ โห สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับนี่นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นห้างของใคร แต่ว่าดูจากลักษณะเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะ นะครับ แต่ว่าไผ่เนี่ยเริ่มที่จะ แห้งแล้วก็เก่าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายังจะนอนได้หรือเปล่านะ โอ้โห โหเขามาสร้างบนเถาวัลย์เลยนะครับนี่ นี่นะ โดยรอบตรงนี้เนี่ยมีแต่เถาวัลย์นะครับ แล้วก็เถาวัลย์เนี่ยมีมอส มีมอสเกาะแล้วก็พวกเฟิร์นต่างๆเกาะด้วยนะครับ เยอะเลยนะพี่ เอฟ ซี โหด้านล่างนี้เป็นแอ่งน้ำใหญ่เลยอ่ะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นห้างของใครจริงๆนะครับ ผมมาเจอเมื่อสองสามวันที่แล้วครับ ตอนที่ผมเนี่ยมาหาเห็ดนะ ผมเดินมาจากป่าฟากนู้นเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเดินมา แล้วก็มาเจอห้างนี้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทดสอบอีกรอบหนึ่งว่า ยังจะนอนได้หรือเปล่านะ ไปครับ นี่เลยนะพี่ เอฟ ซี ครับ ห้างที่ผมว่านะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นห้างของใครนะครับ เนี่ย ผมลองโยกดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะยังนอนได้นะ เพราะว่าผมโยกเนี่ยมันมันไม่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเลยนะครับ โอ้ เมื่อวานนะครับ อยากจะบอกพี่ซีว่าฝนตกหนักมากนะ เมื่อวานนะครับ แล้วก็ไอ้เถาที่เขามาทำห้างเนี่ย นี่นะ ไอ้เถาพวกนี้เนี่ย มันเป็นเถาของเอ่อลูกสะบ้านะ นะครับ ลูกเขาจะเป็นพวงๆแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะนู่นเลยครับพี่ เอฟ ซี นั่นน่ะคือลูกสะบ้านะครับ ไอ้ยาวๆนั่นน่ะ นั่นนะ ก็ตอนเด็กๆเนี่ย เวลามันแก่ไปเนี่ย มันจะมีเม็ดมันร่วงนะครับ เม็ดมันจะเป็นกลมๆนะครับ ก็คนที่บ้านผมเขาจะเล่นกันนะครับ เล่นผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการเล่นอะไรนะ นะครับ นี่นะลูกของเขาเป็นอย่างนั้น แล้วก็อันนี้เป็นเถาของเขานะครับ เถาใหญ่มาก แล้วก็โหโยงไปเรื่อยเลยนะครับโอ้นี่ก็มีลูกของเขา นี่สองฝั่งนะครับ โอเคพี่ซีครับ เดี๋ยวคิดว่าเราจะมากางเต็นท์กันดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ขึงไฟชีตละ วันนี้ดูท้องฟ้าเนี่ย โอกาสที่ฝนจะตกเนี่ยห้าสิบห้าสิบนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเต็นท์นะครับ วี เอ ซี ครับ นี่เลยนะ นี่เลยนะครับ ก็ คืนนี้ผมจะนอนในเต็นท์นี้นะครับ แล้วก็ด้านนอก ผมหุงข้าวไว้หนึ่งหม้อนะครับนู่นนะ พี เอ ซี ครับ ข้าวยังไม่สุกเลยนะครับ ก็ ผมเอากระเป๋าเข้ามาแล้วครับนี่นะ แล้วก็ อันนี้เป็นถุงนอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วครับ ครับก็กับข้าวผมเสร็จแล้วครับพี่ เอฟ ซี ครับ นี่นะ ก็จะเป็นอ่าเมนูหน่อไม้นะครับ ผัดใส่หมูนะพี่ เอฟ ซี นี่เลยครับ ก็เมื่อกี้นำข้าวให้เจ้าที่แล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ จะห้าโมงแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี จะห้าโมงแล้วนะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมจะไปอาบน้ำนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามากินข้าวดีกว่ามาครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา จะสองทุ่มแล้วครับพี่ พี เอฟ ซี ครับ ผมกินข้าวเสร็จแล้วก็สักพักใหญ่ๆผมก็ไปอาบน้ำนะครับ ก็ผมยัง แห้งไม่ดีเลยนะครับ ยังเปียกอยู่เลยนะ ยังชื้นอยู่เลยครับ นี่นะ ก็คืนนี้ผมนอนตรงนี้ครับ นี่เลย แล้วก็อันนี้เป็นถุงนอนนะครับ นี่เลยนะ ก็คิดว่าอีกสัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมคงจะนอนแล้วครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างจะเย็นเลยนะ ผมไม่รู้ว่าพี่ เอฟ ซี จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เพราะว่าเสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าดังเลยนะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะนอนหลับนะครับ เพราะว่า ปกติผมก็นอนใกล้ลำธารอยู่แล้วนะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวจะนอนพักก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ พี เอฟ ซี ครับ ก็เช้านี้นะครับ ตื่นแล้วนะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยครับ นี่นะ ลำธารน้ำเนี่ยใหญ่มากๆเลยครับ แล้วก็ เออผมดูจากลักษณะเนี่ยเหมือนเป็นคล้ายๆกับ ห้างห้างร้างเลยนะ พี เอฟ ซี นี่นะ เพราะว่ามันเก่ามากเลยนะ เนี่ย แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่นะ เนี่ย ผมขย่มมันก็ไม่ร่วงนะ เพราะว่า ฐานของเขาเนี่ยเขาทำมาดีเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ หากพี่ เอฟ ซี ท่านไหนที่ อ่ารู้ว่าเป็นของใครเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับ อาจจะเป็นของอ่าน้องๆที่เขาทำ YouTube เหมือนกันเนี่ยเขามาสร้างไว้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ พี เอฟ ซี ครับ ผมก็มาเจอตอนที่หาเห็ดนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเก็บเก็บข้าวเก็บของนะครับ นี่นะ ก็เตรียมตัวที่จะออกจากสถานที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็มานอนตรงนี้อยากจะบอกว่าได้บรรยากาศมากๆครับ แล้วก็อากาศเมื่อคืนนี้เนี่ยเย็นเย็นเอาเรื่องเลยครับ พี เอฟ ซี ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วครับ มา โอเคครับ ผมเก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่า เป็นเสียงอะไรนะเท่าที่ผมฟังดูมันคล้ายเสียงปืนเลยนะ ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้นะพี่ เอฟ ซี ครับ โอ้ เมื่อกี้ ระหว่างที่ ผมวิ่งกลับมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนได้ยินอีกนัดหนึ่งนะ เสียงอยู่ข้างหลังนู่นนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะนั่งแอบหลังหินนี้ก่อนนะ ไม่ว่าเป็นใครนะ ยิงขู่ผมไปสามนัดนะแต่ว่านัดแรกเนี่ยผมถ่ายไม่ทันนะ พี่ เอฟ ซี ครับ เมื่อกี้ผมนั่งซุ่มสักพักหนึ่งนะแต่ไม่เจอคนเขาเดินกลับมา ผมคิดว่ามันน่าจะยิงขู่ผมอะเหมือนไล่ไล่ขู่นะครับ ผมจะไม่มาสถานที่ตรงนั้นอีกนะ อาจจะเป็นห้างเก่าของมันหรือเปล่านะ มันยิงขู่สามนัดนะครับ โอเค ผมจะเดินทางแล้วครับเดินทางกลับแล้วนะ ผมจะไม่มาตรงนี้อีกนะ